ดึกดึนดึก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 ดิวตึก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 ติวตึกติวตึกตึกติวตึกติวตึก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 ตีตึกตีตึก
สวัสดีปีใหม่พ.ศ. 2565 กับผู้ที่เข้ามาชมทุกๆคนด้วยนะครับ ผมbenMANber และนี่ก็คือ Rockman x dive ทางตัวเกมได้อัปเดตกิจกรรมใหม่ พร้อมกับ cap ซูลกาชาตู้ใหม่ DiVE Festival วิดีโอนี้ผมจะมาบุกด่านกิจกรรม และลุยเปิดแคปซูลกาชาตู้ใหม่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ DiVE Festival นี้จะเป็นตัวอะไรนั้น เราเข้าเกมไปดูกันเลย มาแล้วไปดูแคปซูลกัน นี่เลย ตู้แคปซูลกาชา DiVE Festival เดือนนี้จะเป็นตัวละคร original ของซีรีส์ Rockman x dive นะครับ นั่นก็คือโดวาเคลร์เธอคนนี้น่าจะเป็นตัวละครแนวสื่อวิญญาณภูตผีนะฮะ โอเค DiVE Festival นี้ผมขอโดวาเคลร์หนึ่งตัวพอนะครับ ถ้าได้โดวาเคลร์แล้วหยุดเลยนะฮะ จะไม่มีการเปิดหาซ้ำแน่นอน ได้เวลาแล้วครับ ลุยกันเลย รอบแรกครับผม จะได้ไหม ไม่ได้ครับผม มาดูกันครับ อย่างนี้ต้อง skip นะฮะ โอ้โห skip ด่วนนะผมอย่างนี้ อย่างรวดเร็วนะฮะรอบแรกก็ไม่ได้นะฮะ จะประหยัดเพชรนะครับผม ผมจะประหยัดเพชร มารอบที่สอง มาดูสิ ยังไงครับ โอ้โห ไม่มานะครับผม โดวาแคลร์เรานะฮะ ถ้าทางจะได้ยากแล้วครับตอนนี้ โอ้โห A เต็มเลยครับผม สีม่วง มาครับ skip ด่วนนะฮะ มาครับผม รอบที่สามต่อไปรอบที่สาม ไป รอบที่สามครับ ยังไงครับ รอบที่สามไม่มาครับผม โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เริ่มเป็นอาถรรพ์นะครับผม โอ้โห เอาแล้วครับผม skip เลยฮะอย่างนี้ เริ่มนะครับ เริ่มนะครับ ดวงซวยแล้วผม ดวงซวย ไปรอบที่สี่ ลุยครับผม ซวยจริงๆครับผม ดวงเริ่มแย่นะฮะ อย่างนี้ A มาอย่างเดียวแล้วครับ ไม่มีแล้วระดับ S skip แล้วครับผม โอ้โห นะฮะ เน้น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 มา นับกี่รอบแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว โอ้โห โอ้โห เงียบกริบนะผม เงียบกริบจริงๆจะหรือว่าจะต้องรอการันตีครับผม 25,000 เพชรนะฮะ โอ้โห ผมอุตส่าห์สะสม นะ สะสมเพชรมานะครับผม จะเสียไปเท่าไหร่เนี่ยไป โอ้โห มาสิครับมาแล้วครับผม จะได้หรือเปล่าครับจะได้ตัวละครหรืออาวุธนะฮะ อาวุธยิ่งแบบมาบ่อยด้วยนะครับผมมาลุ้นไปพร้อมๆกันครับ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไปต่อยังไม่ถึงอ่ะยังไม่ถึง
出番ですね。
นี่ก็ตัวละครนะฮะ อยากได้แบบเนี้ยแต่เป็นแบบระดับเอสนะครับผม
出番だね。
ต่อไปต่อไปใช่ไหมต่อไปใช่ไหมเดี๋ยวดูกัน โอ้ยอาวุธได้เลยโอ้อาวุธจริงๆด้วยครับ อะไรเนี่ยได้อะไรมาโอ้โหอาวุธใหม่ก็ดีครับผมต่อไปครับจะเป็นอาวุธอีกหรือเปล่าไปดูกัน โอ้โหอาวุธนะฮะโอ้โหเจ็บจี๊ดจริงๆครับผมโอ้โหอยากจะร้องไห้นะฮะ ไปครับ skip เลยอย่างนี้ไม่เจอแล้วครับ โอ้โหอาวุธจริงๆด้วยนะ สมพรปากจริงๆนะครับผมไปครับ ลุยไม่นับแล้วครับรอบที่เท่าไหร่เราไม่นับแล้วนะ มาอีก มาอีกอาวุธมาอีกใช่ไหมอาวุธเนี่ยอาวุธมาอีกใช่ไหม โอ้โหสุดท้ายเลยครับลุ้นกันตรงสุดท้ายเลยฮะไปครับขอรัวๆผมขอรัวๆนะฮะ ไปครับไปไปไปปั๊บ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  ไปต่อครับผม ไปต่อครับผม มาครับ ไปให้หมดครับ เอสหรือยังเอสหรือยังไม่ได้นับไม่ได้นับโอ้โห เราตื่นเต้นเกินนะฮะ ไป โอ้โหยังไม่ถึงครับต่อไปอ่ะต่อไปถึงยังถึงยัง โอ้ยตัวอาวุธ จะพูดว่าตัวละครไม่ใช่นะอาวุธนะครับผมโอ้โห แม่มีแต่อาวุธนะฮะ ตู้แคปซูลกาชาตัวละครนะฮะแต่อาวุธล้วนเลยนะครับผมไปลุยต่อนะฮะ โอ้โหมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับอาวุธมาอีกแล้วนะฮะโอ้โหแบบเตรียมปงไว้ก่อนเลยครับนะฮะ อันนี้อาวุธแน่นอนครับ ต่อไปครับจะเป็นอาวุธหรือเปล่านะมาดูกัน โอ้โหตัวละครครับหลุด rate หรือเปล่าหลุด rate หรือเปล่าโอ้โหหลุด rate นะฮะ ultimate หลุด rate อย่างนี้ โอ้โห skip ดีครับผมรออะไรนะฮะ ได้ตัวละครทั้งทีนะครับหลุด rate โอ้โหดวงผมนี่มัน สุดยอดจริงๆครับผมสุดยอดนะฮะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆไปต่อครับผมนะฮะหมดแน่ครับผม ต้องรอการันตีนะเอ้ามี fake out ครับผม fake out ยังไงครับจะได้อาวุธหรือตัวละครนะครับผมS มา2นะสีทองสีส้มเนี่ยมา2นะฮะ มาดูไปพร้อมๆกันครับผมว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้โหรอบนี้ใจหนักจริงๆใจหนักใจยับนะครับ อาวุธนะครับผมโอ้โห นี่นะฮะ มาครับต่อไปครับผมต่อไปมาดูกันครับ ต่อไป จะอาวุธอีกหรือเปล่านะฮะ มาโอ้อาวุธอีกแล้วครับผม สุดยอดจริงๆฮะสุดยอดจริงๆครับผมโอ้โห อาวุธเก่าด้วย skip ดีครับผมโอ้โหนะฮะ ยาวนานนะอีกยาวนานนะผมโอเคครับผม มาต่อไปครับ มาครับผมมาครับผม S ครับ S S นะ S จริงนะแต่อาวุธหรือเปล่านะผมมาดูกันครับ ไปครับผมไป อันที่2ใช่ไหมตัวละครเหลืออาวุธนะครับมาดูกัน โชว์เข้าให้ โอ้โหอาวุธจริงๆครับผมโอ้โหนะฮะ โอ้โหเละเทะตุ้มเป๊ะนะครับผม มา skip เลย โอ้โหเจ็บจี๊ดจริงๆนะฮะ มาครับ เราเสียเพชรไปเยอะมากครับ ไปเท่าไหร่เนี่ย10 รอบแล้วมั้งใช่ไหมน่าจะ10 รอบนี้รอบที่11นะครับผมไป รอบที่11ครับ นะฮะ 11,000 เพชรนะครับผมนี่เงียบกริบเลยครับ skip ด่วนนะผม โอ้ยต้องรอการันตีแล้วมั้งเนี่ยแบบนี้นะรอการันตีเลยนะครับ ต้องบอกว่าต้องการันตีจริงๆนะฮะไม่ได้แล้วครับรอบธรรมดารอบปกตินะครับ ไปลุยครับผม ยังไงครับ ยังไงครับเอามี fake out อีกแล้วนะครับรอบที่2นะ fake out รอบที่2ยังไงครับ ยังไงครับS1 ฮะลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม รอบนี้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะ อาวุธอีกหรือเปล่านะครับอาวุธอีกหรือเปล่านะครับโอ้โห ผมชักจะแบบ
出番ですね。
ชินชากับอาวุธแล้วนะฮะ rate ตู้ตัวละครนะฮะ อาวุธนี้ออกบ่อยมากนะผมโหเป็นตู้อาวุธดีไหมเนี่ยนะครับผม โอ้โหมาครับ มาครับผม ชกให้ชกให้ เฮ้ยอาวุธโอ้โหสะดุ้งสะดุ้งกดเร็วไปหน่อยครับอาวุธจริงๆด้วยฮะ skip เลยครับผม โอ้โห เสียเยอะนะครับเสียเยอะครับรอบนี้เสียเยอะจริงๆไม่ยอมครับไหนๆก็เสียเยอะแล้วก็ต้องให้มันสุดนะครับผม มาครับผม ยังไงครับโอ้โห เจ็บล้วนๆเจ็บนิดๆนะครับ เจ็บเน้นๆเลยนะฮะ โอ้โห แย่แล้วครับผมแย่เลยฮะ ต่อไปครับ ไปต่อครับ มาครับผม มา ยังไงครับโอ้โห เน้นๆนะครับเจ็บเน้นๆนะครับก็ต้องรอการันตีแล้วแบบนี้ skip เลยครับผมโอ้โห สุดๆครับผมสุดๆ ไปต่อ มายังไงบ้างครับยังไงครับผมมาครับผมรอบนี้มี S นะฮะรอบนี้มี S อาวุธหรือเปล่านะครับผมโอ้สุดท้ายเลยนะครับ สุดท้ายจริงๆครับลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมไปลุ้นไปลุ้นค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้นค่อยๆลุ้นลุ้นลุ้นนะฮะ
出番だね。
โอ้โห ไปครับไปต่อไปต่อรัวๆรัวๆครับรัวๆเลยครับรอบนี้นะฮะ
さあ行くぞ。
เจ็บปวดเจ็บปวดนะครับ
さあ行くぞ。
ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ไม่ยอมครับผมไม่ยอมครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ดวงซวยต้อนรับปีใหม่นะครับผมโอ้โห
出番ですね。
เจ๋งจริง มาดูตัวละคร ได้ไหม ลุดเลส เออ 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 เออ
やる。
ได้แล้วครับผมโอ้โห กว่าจะได้นะ นี่เลยครับผมโดวาแคล
子供扱いするんじゃねえ。
นี่มีวิญญาณผีด้วยฮะ
しっかり操作しないと許さないんだからね。
สุดยอดแล้วครับผม ไป จบครับผม ต่อไปเราจะมาทดลองทดสอบตัวละครโดวาแคลในด่านกิจกรรมกันนะครับผม ได้เวลาบุกด่านกิจกรรมแล้วชื่อกิจกรรมโฮสต์ที่แตกสลายโดวาแคลแปลกมากครับผมกิจกรรมนี้มีระดับความยากให้แค่ระดับเดียวนะฮะแล้วก็พลังงานในการใช้เล่นก็ไม่มีนะครับผมเป็นศูนย์โอ้โหก็คือเล่นได้เรื่อยๆเข้าสู้ได้ไม่จำกัดนะฮะโอเค ผมได้ทำการเตรียมอาวุธและตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าไปลุยกันเลย
早く終わらせてお姉ちゃんに褒めてもらわなくっちゃ。
มาแล้วจะเป็นยังไงครับผม
ぶっ潰してやるわ。
จะโหดหรือจะง่ายนะฮะ
クレイヨさん。
อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมสคริปต์เลย เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเงื่อนไขให้เราทำอะไรบ้างอ๋อแค่ผ่านด่านเฉยๆแปลกเนอะกิจกรรมนี้นะครับ เฮ้ยมันต้องมีอะไรแอบแฝงเปล่า ยากหรือเปล่าหรือง่ายนะฮะ เจอฮึบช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 ึบอย่าเรามาลองตัวละครทดสอบตัวละครนะครับนี่มีบาเลียโอ้โหวงแหวนเวทนะฮะวงแหวนเวท อะไรเราอย่าโอ้โหตัวละคร ไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไร monster โอ้โหสยองมากครับ
やってやる。
นี่เราอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
おら。
ครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับ ไหนอีกไหนอีก นี่ไงอ้าวเฮ้ย เข้ามาเอ้ย เอามีโอ้โหลาวาครับค่อยๆขึ้นมาไม่รู้เรื่องเลยผมโอ้โห ยังไงครับเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว ตรงไหนเนี่ยตรงไหนเนี่ยเอ้ยเจอแล้วโอ้โห
あー、ムカつくムカつくムカつく。
นี่ไงครับผมโดวาแคลร์โอ้โหน่ารักมากครับผม skip เลย มาครับ น่าจะเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ น้องโดวาแคลร์นะครับผม ตอนนี้เป็นพวกเราหรือยังนะฮะไม่รู้เหมือนกัน คุยกับใครอยู่เนี่ยผม มา ชึบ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  ชึบชึบชึบนี่แน่นี่แน่อย่า เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่านะครับผมอย่านะครับผม ชึบชึบชึบ เฮ้ยนี่ไงอ้าวลิโกะ นะฮะเจอแคปซูลนะครับผมลิโกะมา skip เลย แคปซูลอะไรกันครับเนี่ยไป เฮ้ยหรือว่าต้องป้องกันเฮ้ยป้องกันลิโกะโอ้โห มา ครับผม อาวุธหมดก็ใช้อาวุธอื่น โอ้ยโอ้ยเราจะตายแล้ว ขอให้ผ่านด่านอย่างเดียวก็พอใช่ไหม จัดไปครับผมจัดไปครับผมจัดไปครับผม นี่ไงนี่เรามี Sniper Buster
とりあえず。
ยังไงครับอันนี้ไอโกะนะครับมากันครบเลยฮะพร้อมหน้าพร้อมตา skip เลย ลิโกะไอโกะแล้วก็โดวาแคล ชึบชึบชึบมา อ๋ออ๋อ เอ้ยอย่า ยังไงเอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา monster นะครับผม เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปสยองขวัญนะครับผม ไป ใช้อาวุธไหนดีอาวุธนี้ก่อนก็ได้มั้งเอ้ยอันนี้ดีกว่าไปลุย ยังไงครับเจอบอสอะไร อ้าว โดวาแคลร์เหรอเนี่ยอ๋อเป็นบอสโอ้โหเป็นตัวร้ายนี่เอง แหมสุดยอดจริงๆ มาครับเราต้องสู้กับตัวเอง skip เลย โดวาแคลร์ปะทะโดวาแคลร์นะครับผม เฮ้ย อ้าวบิย่าโอ้มีซิกมาด้วย skip ดิ skip ด่วนเดี๋ยวโอ้โห เนื้อเรื่องนี้ถ้าทางจะเข้มข้นน่าดู เฮ้ยอย่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหท่าทางยากครับผม ยากครับผมยากแล้วอย่างนี้ยากแล้วโอ้โห เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวอย่าเข้ามานี่ปืนกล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  ผมไม่น่ารอดนะผมว่านะโอ้โอ้ ตายหลายตัวแน่ๆครับหรือว่า มีให้เกิดใหม่ไหมเนี่ยหรือว่าตายแล้วตายเลย โอ้โหดีนะ มีแบบเกิดใหม่นะครับ ยากแล้วครับยากแล้วครับผมยากแล้วครับผม โอ้ยอย่าปืนกลไปยิงอย่าปืนกลไปยิงปืนกลไปยิง มา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยซิกมาร่างนี้โหดโอ้ยมา โอ้โห ไม่ทันได้ตั้งตัวผมไม่ทันได้ตั้งตัว มา จะตายยังจะตายยังจะตายยังโอ้ย ชึบชึบชึบเฮ้ยโอ้โหโดนยังโดนยังโดน อะไรเรามีบาเรียโอเค ครับยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับ มาโดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี ตายแล้ว โอ้ยเกือบตายครับผม โหดมากมาร่างนี้นะครับมาจาก Rockman X4 นะครับผม โอ้โห โหดได้ใจมาแล้วครับผม ครับผม skip เลยนะฮะในเรื่อง อ้าวระเบิด โดวาเคลร์ระเบิดเฉย ยังไงครับเนี่ยตัวปลอมตัวจริง อ้าวทำไมเป็นแบบนี้นะครับริโกะตกใจ ยังไงครับ เป็นเนื้อเรื่องที่น่าตกใจครับผม แน่นอนครับไม่ต้องพูดถึงครับ3ดาวแน่นอนนะผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับกับการเปิดตู้แคปซูลกาชา DiVE Festival และบุกด่านกิจกรรมโฮสต์ที่แตกสลายโดวาเคลร์สำหรับวิดีโอนี้หากผมทำผิดพลาดประการใดหรือมีจุดไหนที่ต้องแก้ไขปรับปรุงสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับตอนนี้benMANber ก็ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ ความสุขอยู่ในจิตวิญญาณของทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะขอรับถ้าไม่กดจะโกรธแล้วนะ อี